รถไฟเหาะในมายคราฟเหมือนเดิมนะ แต่ได้แก้รถไฟเหาะมา ไปต่อ ได้ไปแก้รถไฟเหาะมา นี่มันไม่ใช่มีแค่เข้าถ้ำนะ มันจะมีตรง survival ด้วย
โอ้ไม่กินข้าว
ต้องเล่น survival เท่านั้นถึงจะเล่นรถไฟเหาะนี้ได้ สเตย์
แปรงฟันแล้วไม่เอาแล้วกินข้าวเหนียวไป
ต้องเล่น survival เท่านั้น เราเสกดาบหนึ่งอัน ปึ๊บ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  โจ โอ้ นี้อัพใหม่ดู แล้วก็ลงไปปื๊ด อัพใหม่อะความจริงจบแล้วแหละแต่มาอัพใหม่ดูโอ้ โห ตรงนี้แหละกองรถไฟ ว้า เอามาว่าจึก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  นี่มันจะมีฮัทอยู่ฮะตรงนี้ก็จะเขียนด่าเขาไว้ นี่ฮัทฮัท หนีหนี ก็ได้เกิดมาเพื่อเล่นในนี้ ถ้าจบได้ถือว่าดีเอ็น โอ้ย What the ไอ้รถไฟเฮีย โอ้ย ติดลาวา โอ้โหติดลาวา โอ้ยลาวา โอเคไม่ต้องสลับรางอะเราไปรางนี้ รางนี้มี ข้างบนก็จะได้มีสเตย์อยู่ฮะ นี่ไป ผ่านสเตย์มาได้ฮะ ว้าว What the นี่ตรงนี้ฮัทกับสเตย์รวมกันอยู่ฮะ โอ้ย What the ดี โอ้โหโอ้โหโหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหฆ่า What the จบคลิปก่อนนะ